ข่าวด่วนครับทุกคน รัตนาภรณ์แบรนด์ออกมาประกาศแบบเร่งด่วนนะครับ ตอนนี้เสื้อเนี่ยหมดทุกแบบหมดทุกไซส์กันเลยทีเดียวครับ ระบบอุ๋งอิงทำงานอีกแล้วครับทุกคนหลังจากที่โอ้โหตอนนี้นะครับเสื้อเนี่ยออกมารุ่นใหม่สวยงามแบบสุดๆนะครับและไม่พอขายครับทุกคนเพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยสนับสนุนกันเยอะมากไม่ว่าจะไปงานไหนครับเสื้อของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ขายดีมากๆเลยทีเดียวขายดีแบบถล่มทลายนะครับจนรัตนาภรณ์แบรนด์ครับทุกคนได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับต้องขออภัยพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เสื้อหมดทุกแบบทุกไซส์รอเสื้อล็อตใหม่ 7-15 วัน ขอบคุณทุกการ support นะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุน #เสื้ออุ๋งอิง รัตนาภรณ์แบรนด์นั่นเองครับทุกคน โอ้โห เรียกได้ว่าระบบอุ๋งอิงทำงานอีกแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าทีมงานหลังบ้านเนี่ยเขาก็จะนำไปขายในทุกๆงานนะครับเดี๋ยวจะเป็นน้องเต้ยนะครับพี่แองจี้ครับทุกคนที่เวลาขายเสื้อรัตนาภรณ์แบรนด์เนี่ยเขาจะไปขายตามหน้างานครับพอพ่อแม่ FC แฟนคลับเนี่ยอุ้มอิมได้ไปเจอบรรยากาศการขายเสื้อของเขาแล้วนะครับหลั่งไหลกันเข้ามาซื้อแบบไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวครับยิ่งมีน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมายืนขายแล้วก็เซ็นเสื้อครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โห คนรุมหนักมากครับให้ภาพบรรยายเลยครับทุกคนนี่คือภาพที่อุ๋งอิงเนี่ยยืนขายเสื้อแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยมารุมซื้อครับทุกคนอย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะอะไรที่เกี่ยวกับอุ๋งอิงครับทุกคนมีความหมายอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆสิ่งของต่างๆที่รัตนาภรณ์แบรนด์เนี่ยได้ผลิตออกมานะครับสิ่งนั้นก็จะหมดเร็วเหมือนกันอย่างอุ้มอิมเมื่อวานนี้สวมเสื้อกันหนาวนะครับแบรนด์ของน้องครับทุกคนเนาะในการถ่ายทำงานรีวิวโอ้โหก็ทำให้แบบว่านะมีสิ่งดีๆเข้ามานั่นก็คือความสวยงามของเสื้อผ้าแล้วก็กันหนาวได้ดีมากๆและเสื้อแขนยาวที่อิ่มข่าวกระแสได้มีการ สวมใส่กันทุกคนเนาะตอนนี้ก็เหมือนกับว่า FC แฟนคลับเนี่ยก็กำลังทยอยสั่งกันเรื่อยๆเลยแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าหมดหรือยังแต่เขาประกาศออกมาแล้วนะครับว่าหมดทุกแบรนด์หมดทุกไซส์แล้วนะครับก็ต้องรอ 7-15 วันนะถึงจะได้มีการสั่งผลิตภัณฑ์หรือว่าสั่งเสื้อของน้องได้อีกนั่นเองครับทุกคนเนาะก็รอล็อตใหม่ก็แล้วกันนะครับปังมากๆสำหรับรัตนาภรณ์แบรนด์ครับทุกคนอย่างที่บอกครับว่าเวลาไปงานต่างๆครับทุกคนเราจะได้เห็นนะครับว่า อุ๋งอิงเนี่ยน้องจะมีการไปขายเสื้ออยู่เสมอครับและหนึ่งสิ่งเลยที่อุ้มอิ้มเนี่ยสังเกตนะว่าอุ๋งอิงเขาจะเป็นคนที่ไม่ เขาเรียกไม่ถือเนื้อไม่ถือตัวครับเวลาพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับเนี่ยมาซื้อเสื้อน้องก็จะเซ็นเสื้อให้ทุกคนเลยแล้วก็ต้องบอกว่าศิลปินดังขนาดนี้เอาจริงๆนะทุกคนครับมาแบบสักประมาณ 1-2 ทุ่มก็ยังได้เลยอ่ะนะทุกคนสำหรับการปรากฏตัวของน้องเนี่ยน้องจะมาประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 ตลอดเวลามีงานนะครับน้องจะมาเร็วมากอันนี้เป็นสิ่งที่ศิลปินเนี่ยไม่ค่อยได้ทำกันนะปกติแล้วนะครับเราจะเห็นศิลปินดังๆก็จะมาแบบช้าๆหน่อยหรือการจะขึ้นเวทีเนี่ยน้องก็จะมาแบบว่า สัก 2-3 ทุ่มก็ยังได้เลยอ่ะแต่งหน้าเสร็จแล้วมาเลยก็ได้แต่อุ๋งอิ๋งไม่ครับเพราะว่าน้องเนี่ยอยากจะเซ็นเสื้อให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกคนที่ไปซื้อเสื้อนะครับน้องเนี่ยต้อนรับทุกคนจริงๆครับทุกคนก็คือแตกต่างจากศิลปินคนอื่นมากหนึ่งเดียวในโลกจริงๆเราก็เพิ่งเคยเห็นนะครับทุกคนและอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องเนี่ยอยากกระจายรายได้ให้กับยูทูบเบอร์ด้วยอันนี้มิมรู้เลยนะครับว่าน้องเนี่ยอยากจะปรากฏตัวเร็วๆเพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่ที่เป็น FC แฟนคลับน้องเนี่ยจะได้มาถ่ายคลิปวิดีโอน้องแล้วก็เอาไปลงช่องเอาไปลงตามสื่อโซเชียลต่างๆก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดรายได้แล้วก็มาสนับสนุนน้องต่อไปครับทุกคนนี่คือสิ่งที่น้องทำแล้วก็อิมมองว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากๆนะครับวัฒนธรรมอุ๋งอิ๋งเนี่ยถึงจะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ถูกไหมครับทุกคนเนาะก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักซึ่งไม่ค่อยได้เห็นกับศิลปินในยุคนี้เท่าไหร่นักนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่า ศิลปินดังๆเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างที่จะแบบนะห่วงเนื้อห่วงตัวนิดนึงอาจจะแบบว่าเจอกันด้านหน้าเวทีเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแบบพอปรากฏตัวปุ๊บก็ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยเก็บภาพไปแต่น้องก็อยากให้แฟนคลับเนี่ยได้ทุกมุมของน้องจริงๆครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นมุมธรรมชาติตอนนี้อุ๋งอิงไม่ได้แต่งหน้านะทุกคนลองไปสังเกตดูนะพี่ติ๊กชิโร่นะครับที่เขาได้มาถ่ายรูปกับน้องเนี่ยเขามาขอถ่ายรูปกับอุ๋งอิงนะครับแล้วเขาโพสต์รูปเกี่ยวกับอุ๋งอิงนะครับแล้วทีนี้เนี่ยพี่ติ๊กชิโร่ครับบอกว่าต้องขออนุญาตน้องด้วยเนาะเพราะว่ามาขอถ่ายรูปน้องในช่วงที่น้องไม่แต่งหน้าศิลปินดังๆเนี่ยครับทุกคนเขาจะมองกันในเรื่องนี้บางคนแบบไม่อนุญาตเลยนะถ้าไม่แต่งหน้าไม่ให้ถ่ายรูปเลยนะครับแต่อุ๋งอิงไม่ใช่นะครับน้องเนี่ยก็จะเป็นธรรมชาติและ ไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถไหนของน้องอ่ะก็ลงไปเถอะใช่ไหมครับทุกคนพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับก็ลงไปน้องไม่เคยว่าไม่เคยอะไรเลยครับทุกคนมันคือความเป็นธรรมชาติแล้วพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับก็ happy แบบนี้ก็อยากให้น้องเป็นแบบนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็เวลาคนไปซื้อเสื้อเนี่ยโอ้โหเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะจ้องเวลาที่อุ๋งอิงเนี่ยมาขายเสื้อด้วยตัวเองแล้วก็จะได้ ลายเซ็นของน้องกลับไปด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือการขอลายเซ็นครับทุกคนเราไม่เห็นมานานและทุกวันนี้สื่อโซเชียลเนี่ยมีโทรศัพท์ในมือนะครับแค่ไปขอแชะถ่ายรูปกับศิลปินที่พวกเราชอบเนี่ยอันนี้ก็เพียงพอแล้วแต่ FC แฟนคลับอุ๋งอิงเนี่ยจะชอบขอลายเซ็นน้องเพื่อที่ไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็ไปเป็นสัญลักษณ์ของความสู้ชีวิตเนาะทุกคนเหมือนกับว่าเวลาทุกคนได้มองลายเซ็นของอุ๋งอิงแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าให้ทุกคนมีแรงสู้มีกำลังใจในแต่ละวันนั่นเองครับทุกคนเนาะก็มันเป็นอะไรที่แปลกแล้วอิมมองว่าเป็นปรากฏการณ์จริงๆครับทุกคนสำหรับในแวดวงการหมอลำที่ไม่เคยเกิดขึ้นมายาวนานมากๆแล้วนะครับวันนี้ก็โอ้โหเอาเรื่องราวนี้มาฝากทุกคนก็ต้องบอกว่าดีใจกับน้องด้วยเพราะว่าปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีทองแบบสุดๆนะครับไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปหมดครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของรอบตัวน้องเนี่ยมีคุณค่าทุกอย่างอย่างเช่นน้องหมาทุกคนน้องหมาเลยก็ว่าได้เป็นหมาของอุ๋งอิงนะลูกของโดโด คือแค่เอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูปหมาของอุ๋งอิงเนี่ยโอ้โหคนดูเป็นหมื่นเป็นแสนครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นน้องหมาที่น้องรักนะครับทุกคนแล้วก็อย่างพ่อการชัยเนี่ยได้ น้องแคนไปใช่ไหมครับก็ตอนนี้ทีมงานของพ่อกานต์ชัยเนี่ยก็มีการถ่ายเฉพาะแคนเนี่ยโดยตรงเลยนะก็มียอดวิวครับทุกคนแล้วก็มีคนเนี่ยมอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องหมาอิจฉามากๆเลยขนาดอุ้มอิ้มยังไม่เคยได้ขนาดเต้าแคนเลยบางทีแบบเป็นหมื่น เป็นแสนอย่างเงี้ยครับทุกคนนะก็เป็นอะไรที่แปลกเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆอย่างผ้าห่มของน้องแบบนี้ก็มีคนมาประมูลเป็นหมื่นเป็นล้านโอ้โหรู้สึกว่าจะมีคนขอประมูล1ล้านบาทด้วยนะแต่พ่อยงยุทธเนี่ยไม่ยอมขายเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของน้องนะครับเป็นผ้าห่มที่น้องเนี่ยใช้ห่มเนาะทุกคนตอนเข้ามาในวงการใหม่ๆนะครับแล้วก็นอนแบบห่มใต้ท้องรถนะครับทุกคนเนาะเอ็นดูมากๆเลยน้องก็ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดแล้วผ่านความลำบากมาหมดแล้วกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ก็มันเป็นสัญลักษณ์ของคนสู้ชีวิตนะครับทุกคนก็หลายคนก็อยากได้สิ่งต่างๆในตัวน้องรวมถึงเสื้อรัตนาภรณ์แบรนด์นี้เองที่ ขอแค่เป็นของน้องอ่ะขอแค่เป็นรัตนาภรณ์แบรนด์ที่เกี่ยวกับน้องอ่ะทุกคนก็พร้อมที่จะสนับสนุนน้องแล้วนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเรื่องราวน่ารักแล้วก็เป็นปีทองของน้องจริงๆสำหรับปีนี้ก็ขอให้น้องสู้ๆด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ขอแก้ข่าวนิดนึงนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีการนำเสนอข่าวไปสำหรับพ่อรุ่งเนาะที่ได้มีการหอบมอไซค์มาให้น้องรู้แล้วครับเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นทางด้านแม่หน่อยนั่นเองเป็นคนที่ซื้อนะครับมอไซค์คันนั้นมาให้น้องครับทุกคนแล้วก็ FC แฟนคลับเนี่ยก็มาบอกให้อิมเนี่ยนะทุกคนบอกว่าแม่หน่อยน้ำอิมเป็นคนซื้อนะครับจริงๆแล้วก็เผยมาแล้วนะทุกคนไม่ใช่พ่อฮักสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าไม่ใช่พ่อฮักตัวดำไม่ใช่พ่อฮักพ่อรุ่งนะครับแต่ว่าเป็นพ่อฮักพ่อรุ่งเนี่ยเป็นคนที่เอามาให้นั่นเองครับทุกคนเนาะน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันแล้วก็รอนะครับอีก 7-15 วันก็จะได้รัตนาภรณ์แบรนด์มาครอบครองแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากกดติดตามอุ้มอิ้มฝากดันๆให้ถึง 200,000 Subscribe เร็วๆนะครับ